สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับการ Caribrate กล้อง 360 องศานะครับ ใน Honda Civic Model Year 2022 นะครับ วิธีการเซตค่านะครับ 360 องศาสำหรับกล้องนะติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ในจอ Android นะครับของ ZionPlus นะครับ เรียกว่าการจัดตั้งแบบนี้เลยนะครับ กด 360 ฮะโอเคครับ กด 3 ปุ่มนะครับด้านขวามือด้านล่างสุดนะครับ เข้าสู่ Caribrate ครับ มุมบนนะโอเคครับ เราจะเห็นเป็น 4 นะครับ ก็คือกล้อง 4 ตัวนั่นเอง เป็น 4 Channel เลือก 4 Channel ฮะ มุมบนนะโอเคครับ โอเคครับ เลือก pattern ที่2ฮะ pattern ที่2ฮะ เลื่อนฮะ pattern 2ฮะ
นี่ครับ
โอเค กดตรงไหนก็ได้ช่องว่างครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กรอกนะครับ เลนอันบนสุดนะครับ ข้อความนะครับคำว่าเลนให้กด 1002 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่นะครับ เซนเซอร์ 225 ครับ ส่วน front นะครับ ก็คือวัดตั้งแต่ผ้านะครับ จนถึงกล้องนะด้านหน้านะครับ แต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ วัดได้เท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับ วัดเป็นมิลลิเมตรนะครับ ส่วนอันที่ 2 AD นะฮะวัดจากหน้าถึงหลังนะครับของตัวรถนะครับ AB นี่วัดจากกระจกมองข้างด้านซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ ส่วน Car Model ไม่ต้องใส่นะครับ ให้กดคำว่า Manual Calibrate ครับ กดครับช่าง โอเคนะครับทำการ Calibrate นะฮะ เดี๋ยวเราจะ Caribrate ตรงนี้นะฮะทุกจุดนะฮะนะครับ ในแต่ละกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อหลังจากที่ Caribrate เสร็จแล้วนะครับสังเกตดีๆนะฮะนี่ฮะมันจะมีการตั้งค่านะครับ 1 2 3 4 นะครับ 5 6 7 8 นะครับ ตั้งให้ตรงนะฮะตั้งเลขให้ตรงนะฮะตำแหน่งให้ได้นะครับ อันนี้คือมุมเล็กนะฮะนี่คือมุมขยายนะฮะมุมซูมนะฮะต้องให้ตรงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าวิธีการเซตในแต่ละมุมนะฮะทำยังไงครับไปครับปุ่มแดงๆนะครับให้แตะไว้นะฮะแต่เราเลือกนะครับหรือเลื่อนนั่นเองนะครับเลือกแล้วเลื่อนลงไปนะฮะให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ อันนี้คืออะไรครับ1 2ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ต่อไป3ต้องอยู่มุมไหนครับ
นี่ครับกำลังจะสร้าง3ครับ
3เลื่อนไปนะครับ อันนี้คือเราเลื่อนไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาดูมุมขยายตรงนี้นะฮะว่ามุมขยายของเราเนี่ยเข้ามุมไหมเนี่ยฮะกำลังจะเข้ามุมนะฮะถ้าไม่เข้านะครับก็ใช้ลูกศรนะครับ เป็นตัวเลื่อนเพราะมือเราใหญ่เลื่อนไม่ได้ใช้ลูกศรชี้นะฮะต่อไปฮะ3 4ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับกำลังตั้ง
นี่ฮะตรงนี้4ถูกแล้วใช่ไหม1 2 3 4ถูกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ต่อไปแผ่นที่2แล้วฮะ5 ใช่ไหมฮะแผ่นที่5ครับ
5 ครับ
อันที่6ครับ ให้เอามือจิ้มไปก่อนนะครับไว้ตามมุมให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใช้ตัวลูกศรขยายอีกทีนะครับนี่ฮะ เอามือเลื่อนไปก่อนให้ใกล้เคียงที่สุดนะฮะแล้วก็ขยายโดยใช้ลูกศรอีกทีหนึ่ง โอเค
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับต่อไปฮะ
next ใช่ไหมครับ
ครับ เช็คนะครับ ถูกต้องนะครับ เช็คไปแล้วนะ1 2 3 4นะเป็นตัว Z นะครับ5 6 7 8เป็นตัว Z นะครับ next ครับ
หนึ่งแบบนี้นะครับ
ถ้าโอเคแล้ว confirm นะฮะ เนี่ยฮะพอ confirm เขาจะขึ้นมาให้ดูเป็นการย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าถูกต้องไหมตำแหน่งที่เราเห็นไหมฮะ อันนี้ตำแหน่งสีแดงที่เราอยู่นะฮะ นะครับ2 3 4นะฮะ1 2 3 4เป็นตัว Z นะครับ5 6 7 8อันนี้มุมขยายนะครับเขาใช้เราเช็คอีกทีหนึ่งว่าถูกต้องไหมก่อนที่เราจะ confirm อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราโอเคแล้วก็ confirm ได้เลยครับ ถูกไหมฮะ1 2นะครับ3 4ถูกต้องไหมฮะ ตำแหน่งถูกนะฮะถ้าตำแหน่งไม่ถูกสามารถสลับได้นะครับจากตรงนี้นะฮะ เป็นการเช็คตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งจะไปตามนี้นะฮะผมจะให้ดูเป็นตัว Z นะครับ1ไป2มา3และ4นะครับ5ไป6 7และ8นะครับ นี่เป็นมุมขยายนะครับดูว่าถูกต้องไหมนะครับ ตำแหน่งมุมถูกต้องแล้วตำแหน่งของตัวเลขต้องถูกด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกนะครับการ Caribrate จะล้มเหลวนะครับ โอเคครับ confirm แล้วนะครับ อันนี้ไปมุมกล้องต่อไปนะครับ ต้องทำให้ครบทั้ง4กล้องนะครับ
รอบตัวเลยครับ
ครับรอบตัวนะครับทำให้ครบนะครับแล้วเดี๋ยวดูตอนสุดท้ายครับ โอเคนะครับหลังจากที่เขา Caribrate นะครับ ทุกกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรากด accept นะครับกล้องจะทำการประมวลผลนะครับ ขึ้นหน้าจอแสดงผลแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวออกไปหน้าจอหลักครับช่างจะใช้งานจริงฮะทดสอบฮะ นี่ครับหน้าจอนะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์หน้าจอหลักนะครับ เพื่อเราใช้งานแตะไฟเลี้ยวฮะ
อาจจะยังไม่ได้เซ็ตค่าไฟเลี้ยวครับ
โอเคนะฮะ
ตัวหลักครับ
อันนี้หน้าจอหลักแล้วนะครับอันนี้เป็น โดยรวมนะครับรอบคันนะครับแบบนี้ฮะส่วนอันนี้นะครับเราขึ้นเป็นกล้องนะครับกล้องหลังนะครับ มีเส้นแบบนี้เลยลองกล้องเข้าเกียร์ถอยดูครับ นะครับพอเข้าเกียร์ถอยนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าหมุนพวงมาลัยดูครับ โอเคนะครับ ต่อมาฮะ
เป็นกล้องหน้าครับกดเกียร์เป็นกล้องหน้า
ปลดเกียร์จะเป็นกล้องหน้านะครับนี่เป็นกล้องมองหน้านะครับ อันนี้สามารถตั้งหน่วงได้นะครับ ว่าเราจะให้มันหน่วงกี่วินะครับ โอเคเรียกใช้งานครับ
3D เนาะ
นี่ครับเป็นการเรียกใช้งานนะครับ แบบ 3D ก็จะหมุนรอบตัวให้เราเห็นอย่างนี้นะครับ ว่ารอบตัวเรามีสิ่งกีดขวางหรือมีอะไรอยู่รอบตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวแบ็กออกไปนะฮะ เสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นะครับรอสักครู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงครับจะให้แตะให้ดูฮะมันสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่โครงเข้าไปนะครับอันนี้เป็นแบบเรียวเลยฮะ นี่นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะเลือกใหม่ฮะ
แต่โค้งไปนะครับ
โอเคครับ
นี่
นี่ครับ ให้เราแตะที่360นะครับ หรือ360อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้ามุติเราเลือกแบบนี้จะเป็นยังไงครับ ดูนะครับ เป็น360นะครับ หมุนรอบตัวนะครับ แต่พอเราเรียกดูนะฮะ เรียกดูใหม่ฮะเรียกดูใหม่ฮะ แตะดูนะฮะ เนี่ยเป็นรูปรถแล้วนะครับ เราจะใช้แพทเทิร์นในการกดแบบนี้ก็ได้นะครับ รอบตัว หรือเราจะเรียกดูผ่านนี่ก็ได้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ได้หมดนะครับ เป็นสามารถทัชได้ด้วยนะฮะตัวนี้ฮะทัชบนเลยนะฮะ บนหน้าจอ นะครับ ก็แบบนี้ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปอีกทีหนึ่งอีกคลิปหนึ่งครับ